นะ
Audio Jungle.
ข่าวด่วน ขณะนี้พบเหตุแผ่นดินไหวความแรง 5.5 ริกเตอร์
มาเร็วค่ะ มาวิ่งมาเร็ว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 แผ่นดินไหวเร็วแผ่นดินไหวแผ่นดินไหววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเร็วเร็วมา
โอเคโอเค
เร็ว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 
เอาไปเลย
มีแผนจริงมีแผนจริง มีแผนจริง พัตเตอร์พัตเตอร์ปิดฝาปิดฝาเดี๋ยวนี้ เร็วเร็วเร็วปิดฝาเดี๋ยวนี้ปิดฝาดีก่อน เอารองเท้าถอดก่อนน้อง
ตอนนี้เป็นไงลูก
ตอนนี้ปลอดภัยมาก
โอเคครับ ตอนนี้ เหตุการณ์นะครับแผ่นดินไหวที่ได้เกิดขึ้น ตอนนี้ทางโรงเรียนนะครับ ได้ ทราบจากหน่วยงานแล้วว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนนี้สงบแล้วนะครับ พวกเราทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับ ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับเบื้องต้นได้ทำการปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการนะครับไม่มีอันตรายเนื่องจากเป็นแผลถลอกนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับในการจัดการเรียนการสอนขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ ร่วมมือร่วมใจมีสตินะครับในการช่วยเหลือผู้ที่สูญหาย ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งต่อไปอยากให้พวกเรามีสตินะครับในการ เผชิญเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากขอขอบคุณทุกคนมากครับ
หรือเปล่า ใครเป็นคนตรวจ